สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาทดสอบความรู้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตกันนะครับ ให้นักเรียนเขียนคำถามแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องมาตอบนะครับ โดยเขียนทั้งประโยคของคำตอบนะครับ ข้อ 1 ข้อใดเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุก ความประมาท ข ความพลั้งเผลอ ค ความขาดระเบียบวินัย ข้อ 2 ข้อใดไม่ใช่อุบัติเหตุจากการเดินทางทางบก ก คนตกจากเรือ ข รถชนกัน ค คนถูกรถชน ข้อ 3 เพราะเหตุใดเราจึงควรใส่เสื้อสีสว่างเวลาข้ามถนนในตอนกลางคืน ก ทำให้รู้ว่าเราเป็นคนในชุมชน ข ทำให้คนขับรถไม่ตาลาย ค ทำให้คนขับรถเห็นได้ชัด ข้อ 4 ถ้าไม่มีทางเท้าควรเดินทางตามถนนอย่างไร ก เดินชิดไหล่ทางด้านขวา ข เดินชิดไหล่ทางด้านซ้าย ค เดินตามใจชอบ ข้อ 5 ข้อใดเป็นสัญญาณลดความเร็วขณะขี่จักรยาน กไก่ ยกแขนขวาตั้งฉาก ขอไข่ ยกแขนขวาขนานกับพื้น คอควาย โบกแขนขวาขึ้นลงหลายๆครั้ง ข้อ 6 ใครปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุได้ ก เห็นว่าไม่มีรถเลยข้ามถนนใต้สะพานลอย ข มองซ้ายมองขวาก่อนข้ามถนนตรงทางม้าลาย ค นั่งบนกราบเรือจะได้ขึ้นจากเรือได้เร็ว ข้อ 7 ควรรอเรือที่ใดจึงจะปลอดภัยที่สุด ก บนโป๊ะ ข บนห่วงยาง ค บนท่าเทียบเรือ ข้อ 8 ข้อใดเป็นการป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำ ก กระโดดลงเรือ ข นั่งบนกราบเรือ ค สวมเสื้อชูชีพขณะนั่งเรือ ข้อ 9 ใครปฏิบัติตนเมื่อรอรถไฟฟ้าได้ถูกต้อง ก ยืนรอรถไฟอยู่หลังเส้นสีเหลือง ข นั่งรอรถไฟอยู่บนรางรถไฟ ค ชะเง้อมองดูรถไฟเป็นระยะ ข้อ 10 ถ้าเกิดอุบัติเหตุกับนักเรียนควรทำอย่างไร ก รีบไปพบแพทย์ ข บอกผู้ปกครอง ค ไม่ให้ใครรู้